เรือนไมล์ isuzu D-max ของคุณพี่เล็กโดยอาการไม่ติดนะครับไม่ติดใช้งานไม่ได้สวิตช์เห็นไหมครับกินกระแสแค่สองมิลลิแอมป์นะครับไฟไม่เข้ามาเลยสิบสองโวลต์เป๊ะๆเลยนะครับมาเข้าที่ขาครับ R ตัวนี้เลยนะครับ มาถึง นี่เปิดสวิตช์ไฟแบตครับ เปิดสวิตช์ ไอ จี ครับ โอเค เป็น step นะครับความร้อนครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าโดยเฉลี่ย สามพัน รอบโดยประมาณตัวเลข สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพง อ่าเจอกันเช่นเคยก็มีงานซ่อมเหมือนเดิมครับ งานซ่อมเคสนี้ก็จะเป็น เรือนไมล์ isuzu d-max ของคุณพี่เล็กนะครับคุณพี่เล็กอยู่อำเภอบ้านนาเดิมเลยครับนำเรือนไมล์มาหน้าร้านเลยโดยอาการไม่ติดนะครับไม่ติดใช้งานไม่ได้แต่ถ้าต่อกับรถจะมีไฟ อ่า ABS มีไฟอะไรติดอยู่นะครับแต่ว่า จะ เข็มอะไรใช้งานไม่ได้นะครับสาเหตุคุณพี่บอกว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่มา ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มาพอเสียบเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่มาปุ๊บนี่ เสียบปุ๊บใช้งานไม่ได้เลยเปลี่ยนใหม่นะครับคุณพี่แจ้งมาอย่างนั้นนะครับผมก็รับทราบมาอย่างนี้ก็เล่าต่อกันฟังนะครับอ่ะโอเคมารับชมพร้อมๆกันนะครับว่าผมต่อเข้ากับ supply แล้วกินกระแสประมาณไหนและใช้งานไม่ได้ไฟไม่เข้าประมาณไหนยังไงไปรับชมกัน ดูกันนะครับคุณพี่เล็กผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับ supply นะครับใช้ supply ตัวนี้เลย อ่าเปิดสวิตช์อ่าเปิดไฟแบตก่อนนะครับเปิดไฟแบต เปิดนี่เปิดสวิตช์เห็นไหมครับกินกระแสแค่สองมิลลิแอมป์นะครับไฟไม่เข้ามาเลยเห็นไหม ไม่ติดนะครับมาที่ผมไม่ติดไม่ติดแล้วก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าไฟเข้านะครับไม่ใช่ไฟไม่เข้าเห็นไหมครับกินกระแส โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไป วัดไฟนะครับถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟไล่ไฟกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมของคุณพี่เล็กนะครับไปทำกัน มาดูกันนะครับคุณพี่เล็กผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้วนะครับเบื้องต้นของคุณพี่มีร่องรอยการซ่อมมาผมไม่แน่ใจว่า แต่น่าจะเป็นร่องรอยการซ่อมที่นานมาแล้วนะครับ ให้ดูกันก่อนตำแหน่งนี้เลยนะครับ เขี้ยวนี้หักนะครับนี่ครับนะครับหักมานะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง อันสีดำนะครับที่ที่ติดมาไม่มีมาหนึ่งอันนะครับปกติต้องมีขาล็อกนี้มาสี่อันนะครับมีมาสามอันนะครับ ผมก็ แปลกๆนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าแจ้งกันก่อน โอเคใส่น็อตไปให้ครบสามตัวนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เจอเป็นแปลกหูแปลกตาไปก็ นี่ครับรอยบากีตาไก่หลุดไปหมดเลย ปัญหาเลยครับ ไม่รู้จะกลับมาได้ปกติไหมแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามต่อให้แล้วกัน นี่ครับอ่ะเปิดสวิตช์กัน เปิดไฟแบตนะครับเปิด ไอ จี เนี่ยครับ กินกระแสแค่สองมิลลิแอม โอ้เลยครับโหดร้ายมาก มีร่องรอยการซ่อมมาแบบโหดร้ายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะวัดไฟจากมิเตอร์จาก supply ก่อนนะครับสิบสองโวลต์เป๊ะๆเลยนะครับมาเข้าที่ขาครับอ่าตัวนี้เลยนะครับ มาถึง นี่ มีมานะครับยี่สิบโวลต์วิ่งมานี่ยี่สิบโวลต์นะครับ โอเค มันมายี่สิบโวลต์อ่าโทษครับ ขอโทษที่อ่านผิดครับสิบสองโวลต์ อ่า สิบสองโวลต์นะครับไม่ใช่ยี่สิบโวลต์ขอโทษนะครับ อ่าสิบสองโวลต์แต่ไปผ่าน ไอ ซี regulate แล้วไม่มีไฟห้าโวลต์ออกมาเพื่อเปิดเลยนะครับอย่างนี้ไม่ต้องวัดไฟเลย สิบสองโวลต์มาจบแค่ตรงนี้เลยแล้วมันหายไปนะครับ นี่ มาถึงตรงนี้แล้วมันหายไปเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ผมไม่รู้จะไล่พาไล่กันยังไงครับเพราะว่ามันไม่ได้เข้า ไอ ซี regulate ซึ่งจริงๆมันต้องผ่านป่าผมปิดสวิตช์เลยแล้วกัน พาไปดูพาไปชมครับไฟ จริงๆไฟวิ่งมาต้องมาเข้า ไอ ซี regulate ตัวนี้นะครับ สิบสองโวลต์แล้วก็ผ่านมาผมจ่ายห้าโวลต์นะครับแล้วผมก็จะวัดเกจห้าโวลต์นะเนี่ยครับประมาณนี้ แต่ทีนี้ไฟมันไม่มีมามันมาแค่สิบสองโวลต์ตำแหน่งนี้ นะครับก็ก็ไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ไฟก่อนแล้วกันนะครับแล้วมาดูกันหลังการซ่อมว่าจะได้หรือไม่ได้ก็อันนี้ก็การันตีกันไม่ได้นะครับแต่ไฟสิบสองมาค้างแค่ตรงนี้แล้วก็ ขา ไอ ซี regulate นี่ นี่ครับ แต่ไม่จ่ายห้าโวลต์ออกมา โอเคครับเราเราไปทำกันดีกว่าครับแล้วมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ไหมผมจะพาวัดไฟก็วัดได้แค่นั้นครับมันจบแค่นี้เลยผมก็จะทำยังไงได้มันไม่มีห้าโวลต์ออกแล้วนะ ถึงซ่องร่องรอยการซ่อมก็มี ซี พี ยู ไม่รู้ขาปกติจะมีวางกันน้ำมานะครับ เกจก็มองหมดแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรเราเอาที่เราทำกันได้นะครับแต่มาดูกันดีกว่านะครับว่าหลังการซ่อมผมจะ ทำกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับของคุณพี่เล็กไปทำกันครับ ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วครับของคุณพี่เล็ก มาดูกันครับ เปิดสวิตช์ไฟแบตครับ เปิดสวิตช์ ไอ จี ครับ โอเค เป็น step นะครับ เรามาดูกันว่าอ่ะอย่างนี้ผมจะวัดไฟเกตนะครับว่า ประมาณไหนแต่ผมจะแก้ด้วยนะครับไฟตรงนี้กระพริบกระพริบอยู่ ตรงติดสว่างนิ่งนะครับตรงนี้กระพริบอยู่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้ให้ครั้งหนึ่งตรงนี้ของดวงนี้เลยนะครับ โอเค ดูกัน ผมจะวัดไฟ จากไฟขาเข้าให้ดูนะครับว่าเกจไฟมาครบหรือยังนะครับตำแหน่งนี้ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ครับ มาวัดไฟนี้เลย สิบเอ็ดจุดสองสอง โวลต์ ผ่าน ไอ ซี regulate ห้า โวลต์มาก็ลงมาที่เกจ สามจุดสี่ โวลต์ครับ ศูนย์จุดสอง โวลต์ ศูนย์จุดสอง โวลต์ และก็ สามจุดสี่ โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ สี่จุดเก้า โวลต์ ศูนย์จุดสอง โวลต์ ตำแหน่งนี้ สามจุดสี่ โวลต์ ศูนย์จุดสอง โวลต์ และ สามจุดสี่ โวลต์ และก็ ศูนย์จุดสอง โวลต์ สามจุดสี่ โวลต์ ศูนย์จุดสอง โวลต์ และก็ ศูนย์จุดสอง โวลต์ อ่า สามจุดสี่ โวลต์ นะครับ อย่างนี้ใช้งานได้แน่นอน เดี๋ยวผมแก้สองไฟหลอดสองดวงนี้ให้นะครับ ว่าจะให้สว่างนะครับ โอเค ไปแก้หลอดสองไฟแล้วก็ประกอบกันนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะใช้งานได้ปกติทุกอย่างไหมนะครับ ของคุณพี่เล็กไปทำกัน ดูกันนะครับ คุณพี่เล็ก ผมประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผม อ่า ต่อ wiring เข้ากับ supply ใช้ supply ตัวนี้เลย เปิดไฟแบตนะครับ แล้วก็ เปิด ไอ จี นี่ครับ นี่ครับ เอาใหม่อีกรอบดูเข็มนะครับ เข็มจะกวาดทุกเข็มนี่นะครับ กลับมาใช้งานได้แล้วครับ ของคุณพี่เลขสะสม ODO ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ ทริป A ได้ครับ ทริป B ได้ครับ ปรับแสงได้นะครับ โอเค เราลองเข้าโหมด test กันดูว่าเข็มใช้งานได้ปกติไหม นี่ครับ ความร้อนครึ่งหนึ่ง น้ำมันครึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยห้า โดยเฉลี่ย สามพัน รอบโดยประมาณ ตัวเลขไม่ขาดนะครับ ปรับแสงได้นะครับ ผมมี warranty หลังการซ่อมให้นะครับ ของคุณพี่เล็กครับ ผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่เล็กนะครับ ที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาให้เราดูรายการขอบคุณมากๆครับ คุณพี่อยู่อำเภอบ้านนาเดิมเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม หรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่ด้านบนคลิปเลยครับ สามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา แต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ